เวลา 17:41 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่ ถนนศูนย์ราชการหมู่ที่ 8 ตำบลลำภู อำเภอเมือง โดยมีข้าราชการและราษฎรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่แห่งนี้ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้อนุมัติงบประมาณให้จังหวัดนราธิวาสดำเนินการก่อสร้าง มีลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก แบบจัตุรมุขความสูง 4 ชั้น ออกแบบการก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรม ที่มีความสวยงามเป็นอัตลักษณ์โดดเด่น เพื่อรองรับการพัฒนาเมือง และการขยายตัวของส่วนราชการในส่วนภูมิภาคเนื่องจากอาคารศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังเก่า มีพื้นที่ใช้สอยไม่เพียงพอ และมีส่วนราชการอีกหลายส่วนราชการ ที่ยังไม่มีสถานที่ปฏิบัติราชการเป็นการถาวร ต้องเช่าอาคารสถานที่ของภาคเอกชน และตั้งอยู่ห่างจากตัวศูนย์ราชการ อีกทั้งเพื่อความสะดวกในการรักษาความปลอดภัย ให้กับข้าราชการและบุคลากรภาครัฐ รวมถึงทรัพย์สินของทางราชการ เนื่องจากในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบ โดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อเดือนมีนาคม 2560 แล้วเสร็จเมื่อเดือนเมษายน 2566 ปัจจุบันข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชนแล้ว จังหวัดนราธิวาสเดิมชื่อมนารอ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อเป็นนราธิวาสหมายถึงที่อยู่อันยิ่งใหญ่ของประชาชน ปัจจุบันแบ่งการปกครองออกเป็น 13 อำเภอ และเป็นที่ตั้งของพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ซึ่งเป็นที่ประทับแรมในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคใต้ โอกาสนี้ทรงปลูกต้นตะเคียนชันตาแมว ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดที่จังหวัดนราธิวาสได้รับพระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเมื่อปี 2537 ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสในครั้งนี้ มีราษฎรจากจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ที่เคยได้รับพระราชทานความช่วยเหลือ เดินทางมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยความจงรักภักดี ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบอาหารฮาลาล พระราชทานแก่ราษฎร และมีกองแพทย์หลวง ร่วมกับหน่วยแพทย์สาธารณสุข จังหวัดนราธิวาสให้การดูแลราษฎรด้วย
และเมื่อเวลา 18:47 น.หลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่ง ถึงยังท่าอากาศยานนราธิวาสเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร โดยมีกองทหารเกียรติยศข้าราชการทหารตำรวจจิตอาสาและประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จซึ่งประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสต่างปลื้มปิติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนราธิวาส